โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby dot com อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม โอเคแล้วก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับเกม Dream League นะครับผมก็เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมา เล่นในโหมดออนไลน์นะครับ นี่ รับรางวัลเดี๋ยวไปดูทีมมันก่อนเลยนะครับผมว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับ เดี๋ยวขอจัดตัวก่อนนะครับผม โอเค เอ่อเดี๋ยวเราหาตัวผู้เล่นนะครับตัวผู้เล่นก็มีเหมือนเดิมนะครับผมอ่าเปลี่ยนกุนอาเกโร่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไรสเตอริงนี่ โอ้เดี๋ยว สลับดีกว่านะครับผมให้แกเรเบลมาเล่นข้างนะครับส่วนไรสเตอริงไปเล่นฝั่งซ้ายครับแทนมาเน่นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กองหลังครับ จะเปลี่ยนเป็นปิเก้ลงมานะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับแผนการเล่นของเรา สี่ สี่ สอง ครับเสียตัวจริง โอเคครับผมก่อนที่จะไปสุ่มทีมนะครับฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปสุ่มทีมมาเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ tier หกนะครับ มาดูว่าจะเจอเกมตึงหรือเปล่านะครับ ขออภัยในเสียงด้วยนะครับไม่ค่อยสบายนะครับช่วงนี้ เสียงอาจจะแหบๆนิดนึงนะฮะ เอาแล้วครับผมสุ่มทีมเจอแล้วครับเขามาในระบบ สี่ หนึ่ง สอง สาม ครับ โอเคครับผมโอ้โหมาภาพบรรยากาศนะครับคิดถึงนะครับ ก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วเหมือนกันนะครับผมหลังจากหาย ไปสักพักใหญ่ๆนะครับผม กลับมาให้หายคิดถึงกันนะครับ เอาแล้วครับเกมเริ่มแล้วครับ ฝั่งเราบุกจากซ้ายไปขวาของหน้าจอแล้วเปิดตัดกองหลังมา จังหวะนี้ไรฮิมสเตอร์ลิงเข้ากรอบเขตโทษคนเดียวแล้วครับจังหวะนี้ยิงติดเซฟแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ มาด้วยน้ำหนักบอลที่แรงครับผู้รักษาประตูไม่สามารถ เซฟไว้ได้ครับบอลค่อยๆไหลเข้าประตูไป มาดูจังหวะแรกครับ เซฟจะได้อยู่แล้วนะครับแต่บอลมันแรงครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากราฮิมสเตอร์ลิง นี่ครับโอ้โห สี่นาทีเท่านั้นนะครับประตูแรกเอาแล้วครับดักได้อีกแล้วโอ้โหแต่ยัง ช่วยกันได้ดีครับสำหรับกองหลังฮาคิมิ เปิดตัดมาแล้วถึงด้วยครับ เนมา เนมาจังหวะนี้โอ้โหเปิดได้เป็นลูกเตะมุมครับ คิวิดบอยจะเปิดเข้ามาครับ เปิดมาจังหวะนี้ได้หม่งด้วยครับแล้วบอลคูกิกจังหวะนี้ต้องเคลียร์ไปก่อน เคลียร์ออกมา เล่นสั้นมา จังหวะนี้โอ้ล้ำหน้าไปแล้วครับ ได้เป็นลูกตั้งเตะครับ ฟานได ที่วอลเกอร์คือประตูไปก่อน อาริสันครับ เปิดมาชิคเชนโก ที่ไรฮิมสเตอร์ลิงจังหวะนี้เห็นกุนอเกโรครับตัดกองหลังอีกแล้วและจังหวะนี้โอ้โหมีตัวมาประคองไว้ครับ เปิดออกซ้ายจังหวะนี้ไรฮิมสเตอร์ลิงเปิดมา KYLE WALKER ขึ้นบอกโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับจาก KYLE WALKER ครับมาจากไหนครับเนี่ย วิ่งมามงเฉยครับ ดูครับลูกเปิดโอ้โหเปิดไขว้ครับลูกนี้ไรฮิมสเตอร์ลิง เหนือเหนือเลยครับ สวยทั้งลูกเปิดทั้งลูกยิงครับ สองประตูต่อศูนย์ครับจาก KYLE WALKER จังหวะนี้แย่งมันได้ครับ มาอยู่ที่ฟันได ปิเก้ จังหวะนี้เล่นกับ ชิคเชนโก อ้าวจังหวะนี้ได้ฟรีคิกครับ ดูครับโอ้โหเข้าจากข้างหลังครับสำหรับโมซาร่า จังหวะนี้หาตัวส่งก่อน ชิคเชนโกเล่นกับ โรดี้ โรดี้เปิดมาอีกแล้วครับบอลอยู่ที่แกเรตเบลถึงด้วย เอาละครับมองตัวข้างในขอบเขตโทษแล้วเปิดมาไลสเตอร์ริงโอ้โหยังติดเซฟครับ ยังไม่ได้ประตูที่สามเป็นลูก corner เควินเดอบรอยครับจะเปิดเข้ามา เปิดลูกนี้ปิเก้หึงไม่ถึง ยังเหลือตัวข้างหลังครับชิเชนโก ไลสเตอร์ลิง สเตอร์ลิงหาตัวสอดก็ไม่มีครับคืนปิเก้ และจังหวะนี้ล้ำหรือเปล่าไม่น่าจะล้ำนะครับจังหวะนี้ ชิเชนโกเปิดเข้ามาในมาโอ้โหยิงออกหลังไปเองครับ ดูครับจังหวะนี้ไม่ล้ำครับ ทดเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้นครับสลับครึ่งเวลาแรก เนสัน ฟานไดครับ ฮาคิมิ เปิดมาจังหวะนี้เอายังได้อยู่แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับโอ้โหไม่ได้ทำเกมครับ เอาละครับยังนำอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ครับในช่วงครึ่งแรก เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวกันนิดหน่อยนะครับให้โอกาสคนอื่นๆได้เล่นบ้าง จะส่งใครลงมานะครับเดี๋ยวดูก่อน อ่ะส่งแจ็คกิลลิตลงมาครับ แล้วก็เป็น ซาร่าครับมายืนอยู่ฝั่งขวา โอเคได้แค่นี้ครับสองตัว ครึ่งหลังกันต่อครับมาดูว่าเขาจะแก้เกมมายังไง เกมเริ่มแล้วครับ เปิดข้ามฟากมา เจ้านี้จอร์ดี้อาบ้า โดนสกัดไว้ได้ ไปที่กุนอาเกโรส่งต่อมาที่เควินเดบอยครับเดบอยสกิดนิดหนึ่งให้กับเนย์มาร์ เนย์มาร์ได้ลากเข้ากรอบเขตโทษจังหวะเลี้ยวแล้วยิงด้วยซ้ายครับโอ้โห สามประตูต่อศูนย์ครับ จากลูกยิงของเนย์มาร์ครับแล้วเป็นแอสซิสต์ของ ทางด้านเควินเดบอยด้วยครับ โอ้โหยิงด้วยซ้ายครับเน้นๆลูกนี้ ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟไป โอ้โหสามประตูต่อศูนย์ครับสำหรับ เกมนี้ยังไม่จบครับ ฮาคิมี่เปิดข้ามฟากอีกแล้วครับ แล้วแมนด้วยครับ โอเคคายวอลเกอร์ไปประคองแล้วปาดเข้ามาลูกนี้หูไม่ถึงครับ ไปที่เดบอยอ้าวเดบอยทำเสีย จุดนี้ส่งมายังมีปิเก้ครับประคองอยู่ เปิดมาจังหวะนี้ก็ไม่ผ่านกองหลัง ผู้รักษาประตูคว้าไว้ได้ครับสำหรับอาริสัน เดี๋ยวเล่นสั้นมาครับ ไปที่เรดี้ ดีคายวอลเกอร์ครับ คายวอลเกอร์มองแล้วจังหวะนี้ส่งต่อให้ อาเกโรอาเกโรมองแล้วเห็นเนมา เนมาลากเข้าไปแล้วปาดให้เดบอยโอ้โหลูกนี้ ทำกันมาสวยมากครับ สำหรับประตูที่สี่ครับ นี่ครับบอลจากอาเกโรครับส่งต่อให้เนมาเนมาปาดเข้ากลางมาครับมีเดบอยยิงประตู เน้นๆครับ ดูครับ ปาดมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับ แล้วมีการเปลี่ยนตัวครับฝ่ายตรงข้าม โอ้โหลูกนี้ จะจบที่กี่ลูกครับมาดูกัน เหลืออีกยี่สิบนาทีสุดท้ายเนมาลากจี้เข้ามาอย่างติดครับได้เป็นลูก ตั้งเตะจากประตูครับแม่ไม่ได้เสียเตะมุมด้วยครับ เล่นสั้นมา ทีวอลเกอร์ วอลเกอร์ครับจังหวะนี้ส่งต่อมาจังหวะนี้โอ้โห ผู้รักษาประตูอ่านเกมไว้แล้วครับเตะออกข้างไป อ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัว ทางด้าน ฮาแลนด์ลงมาเฉยๆนะครับแทนเนมาร์ อ่าจังหวะนี้ มาดูกัน ยังมีเวลาเหลืออีกสักประตูนะครับมาดูว่าจะยิงได้หรือเปล่าแล้วจังหวะนี้มาเลยครับ ผู้รักษาประตูถึงก่อนอีกแล้วแม่ จังหวะนี้ประตูเราก็ออกมาเหมือนกันครับ หาตัวส่งแล้วเปิดมา ผู้รักษาประตูก็อ่านเกมครับรู้ว่าเราจะเปิดครับแม่ ถือว่าแก้เกมมาดีเหมือนกันเอาละครับเหลือสามนาทีสุดท้ายแล้วทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีด้วยครับ จังหวะนี้เอาเสียบอล ที่เนมา เนมาส่งต่อให้โมดิก โมดิกเข้ากรอบเขตโทษแล้วจังหวะนี้ปาดเข้ามาโอ้โหย้อนหลังไปนิดนึงครับแต่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่โอ้โหเคลียร์ออกไปก่อน แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับโอ้โหเกมนี้ ทางด้านอานาเซอร์ครับ เล่นในบ้าน ชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับ สุดเดือดสุดมันนะครับผม โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมเปิดสนามนะครับหรือว่าการกลับมาของเรา นะครับหลังจากหายไปร่วมสามเดือนสี่เดือนนะ หรือว่านานกว่านั้นไม่รู้นะครับผม โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ